ไป
เอาเป็นผู้ชายเหรอมายกกระเป๋าสิจะให้ผู้หญิงยกได้ไง
โอ้แค่นี้ก็ยกไม่ได้ ออกไปออกไปยกเอง
แค่นี้ก็ผลัก
เร็วฝนจะตกแล้วเข้าบ้าน
ไม่เข้างอน
ไป ฝนตกนะ
ไม่ งอน ง้อก่อนสิ
อะไรนะ
ง้อก่อนสิ
ง้อ โอ้เอาขอโทษโทษโทษไปเข้าบ้าน
ง้อก่อน
ก็ง้อแล้วไงโอ้โห โทษโทษโทษ ไป
ไม่ใช่แบบนี้
ง้อแบบไหนอีก
แบบเดิมแบบเดิม
ไม่ได้พกตังค์สดมา
สแกน
อยาก ง้อแล้วเท่าไหร่
10,000
ง้อละหมื่น มึงอย่างอนบ่อยนะ เดี๋ยวกูพากินแกบ